ก็สวัสดีครับผมต้าประเพลินนะครับ ผมก็ยังอยู่ในเกม Mu Origin นะครับ ตอนนี้นะครับ คือ ผมจะมาสอนวิธีการอัปเกรดปีกนะครับสำหรับมือใหม่นะ เพราะว่าปีกเนี่ยมีความสำคัญในเรื่องของ damage นะครับ damage ของเราก็คือพลังลบนะครับ พลังลบยิ่งเยอะยิ่งดีนะ แล้วนะครับ เดี๋ยวผมดูแป๊บ ตอนนี้ผมไม่มีเขาเรียกว่า ไม่มีเชื้อเพลิงอินทรีเทพนะครับเราจะหาจากไหนนะ คือเราสามารถหาเชื้อเพลิงอินทรีเทพได้จากการกิจกรรมนะครับ แล้วก็ การประลองใช่ไหมครับ แล้วก็จะมี dungeon นะเดี๋ยวผมหาก่อน เนี่ยครับ เราก็กดรับนะครับ เราก็จะได้ทั้งขนนกนะครับ แล้วก็พวกเชื้อเพลิงอินทรีเทพอะไรประมาณเนี้ยก็จะมาจากตรงนี้แหละ นะครับ ถ้าใครเคยผ่านมาแล้วครับผ่านด่านนะครับ มันจะมีทั้งหมด50ชั้นนะ แล้วเนี่ยชั้นที่ผมมาถึงแล้วคือชั้น22นะครับ ก็กดไปนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ เราจะได้ทั้ง วิญญาณดาวนะครับ โกผูกติดนะครับ แล้วก็ขนนก พอชั้นสูงๆเนี่ย เราก็จะได้เชื้อเพลิงอินทรีเทพแล้วนะ แล้วก็ปีกเนี่ย คือยิ่งเลเวลเยอะเนี่ย มันจะต้องใช้เชื้อเพลิงอินทรีเทพเยอะ แล้วมันก็จะขยับทีละนิดนึงนะฮะ คือน้อยจริงๆนะครับ กว่าปีกเราเนี่ยจะ สวยงามได้นะ อย่างของผมเนี่ย ก็ยังอยู่ <laughs> สายแบบสายฟรีอย่างผมก็ยังอยู่ที่ เลเวล2นะ ปีกผมนี่น่าจะขั้น2อยู่ พอเราติ๊กรับรางวัลนะครับ ยังไงถ้าคนยังไม่เคยผ่าน dungeon เนี่ยก็ลองไป เขาเรียกว่าลองไปเล่นกันดูได้นะครับ มาที่ กิจกรรม dungeon นะครับ แล้วก็ demon นะครับ Demon Tower นะ เป็น dungeon แบบหนึ่งนะ แต่ว่าเดี๋ยว อีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปตะลุยให้ดูนะครับ พอเราได้มาแล้วก็ จะมาอัปเกรดนะครับ นี่ครับ การอัปเกรดนะครับของปลีกมันก็มีประมาณเท่านี้นะครับ แต่ทีเนี้ยวิธีหาเชื้อเพลิงอินทรีเทพแบบรวดเร็วนะครับ เราจะต้องมี นี่ครับ diamond ผูกติดนะครับ สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้ก็ดีหา diamond ผูกติดก็มีตั้งแต่การทำ quest นะครับ การไปคริสตัลดรีมแลนด์นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะคลิกที่ตรงนี้นะครับ เพื่อทำการซื้อนะครับ เชื้อเพลิงอินทรีเทพ ตอนนี้ผมมีทั้งหมด10,000นะครับ 10,400นะหนึ่งเรียกว่าอ่ะตีไป 1,500แล้วกัน 1,500 อันนะ 1,500 เพชรผูกติดนะ เราก็จะซื้อทั้งหมดเลย ซื้อให้หมดครับ โอเค นี่ครับเราจะได้เชื้อเพลิง อินทรีเทพมาแล้ว แล้วก็ไปที่ปีกครับ ตอนนี้ผมมีทั้งหมด300ใช่ไหมเนี่ย349 อันนะครับ เดี๋ยวผมจะ กดเลื่อนทีละนิดแล้วกัน นี่ครับ พลังลบก็จะเพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะครับ สำหรับ ขนนกเนี่ยผมมีเยอะ เราสามารถคลิกที่ตรงนี้ได้เลยครับ เพิ่มขั้นอัตโนมัตินะครับ ปุดปาดปุดปาดนะครับ โอ้โห พลังลบเพิ่มขึ้นมาเยอะมาก แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวนะ ของผลปีกของผมนะครับ ถึงขั้น3ละ ดูซิว่ามันจะไปถึงขั้น4ได้หรือเปล่านะครับ ปีก ตอนนี้ยังอยู่ขั้น3อยู่ กดเลื่อนเลยครับ โอ้ขั้น3นี้ ใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย น่าจะได้ประมาณ เกินครึ่งนะครับ แต่ว่า โอ้ไม่ถึงครึ่งด้วย โอ้โห เดี๋ยวดูก่อนว่าไม่ถึง เดี๋ยวนะครับ เกินครึ่งมาหน่อยหนึ่งนะ โอ้ไม่หน่อยละเยอะอยู่ ลุ้นครับลุ้น นะครับ มาถึงขั้น4ครับ จากขั้น2นะครับ เนี่ยครับ สำหรับคนที่มีเพชรผูกติดเยอะนะ แล้วก็ เพิ่มขั้นออโต้ไปเลยนะครับสำหรับขนนกแบบนี้นะ ผมมีเยอะ โอ้โหพลังรบนี่เพิ่มขึ้นมาตั้งเยอะนะครับ จากของผมนี่กากๆแค่ 67,000นะครับยังถ้าบัฟแล้วก็ประมาณ 70,000 กว่า 70,000 นะประมาณนี้ โอ้โห เพิ่มขึ้นมาเยอะมากครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปดูนะครับว่า พลังรบตอนแรกผมเนี่ย คือมีประมาณตีไปประมาณ 70,000 73,000นะครับยังไม่รวม buff เดี๋ยวผมจะออกนอกเมืองไป buff นะครับ เพราะว่าอยู่ในเมืองมัน buff ไม่ได้ ไปถูกทางไหมเนี่ย ทำไมไม่บินล่ะลูกพี่ บินหน่อยสิจ๊ะ โอ้ปีกสวยมากนะจากขั้น2เป็นขั้น4อ่ะมาละ เดินออกมาหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ นี่ครับ กดบัฟ โอ้นะครับจากตอนแรกนะครับที่พลังรบผมมีประมาณ 73,000 70,000 74,000ประมาณนี้แหละ ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 83,000 รวมบัฟนะครับ ยังไงก็วิธีเนี้ยนะครับ คือสำหรับคนที่เล่นมานานก็อาจจะรู้แล้วนะครับแต่ว่าสำหรับมือใหม่เขายังไม่รู้นะครับ ยังไงก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe Channel ของผมด้วยนะครับผมก็จะนำเทคนิคนะครับทั้ง Advanced แล้วก็ Basic นะครับ มาแนะนำมาบอกต่อนะครับ หรือใครที่มีข้อสงสัยตรงไหนเดี๋ยวผมก็จะหามาตอบให้นะครับยังไงก็อย่าลืม Channel ผมนะครับต้าพาเพลินครับสวัสดีครับ